Look Lin สตูดิโอ วันนี้น้องเบียวพามา ฝังลูกนิมิตที่วัดไสหมากจันตาราม
ลูกนิมิตแล้วก็
งานเริ่มตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดถึงยี่สิบห้ากันยายน
ต้องดาน นะต่างครับ
พศสองห้าหกห้า
นะครับผ่านจากพระ
พาลูกพาหลาน พามาทำบุญฝังลูกนิมิตกันได้ครับ
ให้นักบุญในทราบ พอเราเข้าไปถึงหลงมึนพอเดี๋ยวเข้าไปในห้องมันมันมืดอ่ะ นะพอเข้าไปในกำแพง มาควรต้องต้องอาจารย์ต้องการเนี่ย ประชาสัมพันธ์เนี่ยว่า อ่า ตามปกตินี่มีนะว่าไปจะได้มั่งเนี่ยในครัวก็ทำบุญเสร็จแล้วถึงน้องไปเลย เงิน ในอบตได้ไหม ลูกก็ไปตามน้องไว้ นะครับก็เป็นเป็น อ่าคงจะได้กำลังใจ บอกว่าคือบอกว่าคนจัดงานนี่อ่าพี่น้องทำบุญก็อย่างนั้นอยู่เลย กำลัง เดินการอยู่เลยนะครับตามโอกาสการมาเทศกับผมจะความบันเทิงนะครับอ่าผู้ว่าเงินนิดนึง